ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Euro Focus นะครับ ยังอยู่กันที่การ preview รอบ แปด ทีมสุดท้ายในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ แล้วล่ะครับ นี่เป็นคู่ที่ผมมองว่าเป็นคู่ที่สนุกที่สุด ในรอบ แปด ทีมสุดท้าย สนุกอย่างไร เพราะว่า สอง ทีมนี้มันดูสูสี และน่าจะเป็นรูปเกมที่แฟนบอลชอบนั่นคือเปิดเกมรุกเข้าใส่กัน ผมกำลังพูดถึงเช็กกับเดนมาร์กครับ เช็กนั้นผ่านเข้าสู่รอบนี้ได้ก็ต้องถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับ เช่นเดียวกันกับเดนมาร์กที่ใครก็คิดว่าน่าจะตกรอบแรกไปแล้ว แต่ว่าพวกเขาผ่านเข้าสู่รอบนี้ได้แบบเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับ เป็นสองทีมม้ามืดแหละ ผมเรียกอย่างนั้นแล้วกัน สภาพความพร้อมของทางฝั่งเช็กตัวหลักเองไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนทางฝั่งของเดนมาร์กนั้น มีปัญหาเรื่องของตัวหลักคือไซมอนเคียร์สภาพร่างกายไม่ค่อยดี เช่นเดียวกับยูซุฟโพเซนที่สภาพร่างกายไม่แน่ใจว่าเกมนี้จะพร้อมหรือยัง แต่ตัวอื่นๆยังอยู่นะครับ ดอเบิร์กที่ยิงประตูในนัดที่แล้วได้ และก็ดัมสการ์ดเด็กที่ขึ้นมาแทนอีริกเซนในทัวร์นาเมนต์นี้ น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไปดูผลงานที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ ทางฝั่งของเช็กกับเดนมาร์ก เช็กนั้นเอาชนะสกอตแลนด์ได้ในเกมเปิดหัวทัวร์นาเมนต์นี้ครับ แล้วก็เป็นบันไดสู่การเข้าสู่รอบต่อไป เมื่อเก็บสามคะแนนนัดแรกได้แล้ว นัดต่อไปมันเล่นง่ายครับเสมอโครเอเชีย แล้วก็แพ้อังกฤษผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้ รอบ สิบหก ทีมนะครับ นี่เป็นผลงาน masterpiece เลยของเช็ก การใส่แท็กติกที่ยอดเยี่ยมของกุนซือ การเล่นแบบรัดกุม เอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้ ในช่วงที่เนเธอร์แลนด์ยังเหลือ สิบเอ็ด คน เนเธอร์แลนด์ก็เจาะเช็กลำบาก เพราะว่ามิดฟิลด์ตัวรับของเช็กสองคนทั้งโคเลส แล้วก็ซูเชกนั้นทำงานหนักมากๆนะครับ ที่จะปิดแดนกลางของฮอลแลนด์ได้ดีมากๆแล้วก็เมื่อพวกเขาเหลือตัวผู้เล่นมากกว่า ก็สามารถปิดบัญชีแพทริกชิกยิงอีกแล้ว นี่คือจุดที่ผมมองว่านี่คือจุดแข็งของเช็คใน ชุดนี้เลย ความแข็งแกร่งของสภาพร่างกายครับ ไม่ว่าจะเป็นซูเชกโคเลส หรือว่าแพทริกชิก พวกนี้พวกแข็งแกร่งเล่นได้ดีมากๆ น่าจับตามองอย่างยิ่งในเกมนี้ขณะที่เดนมาร์กนะครับ เดนมาร์กเนี่ยใครๆก็คิดว่าจะตกรอบแรกไปแล้ว เกมแรกแพ้ฟินแลนด์ครับ เกมที่สองแพ้เบลเยียม แต่มาถล่มรัสเซียในเกมสุดท้ายและก็รอบสิบหกทีม เจองานไม่หนักมาก เจอกับเวลส์ บอลสูสีครับ เดนมาร์กเอาชนะถึง สี่ต่อศูนย์ เดนมาร์กเริ่มจะรู้แล้วอย่างที่ผมบอกว่า พวกเขารู้แล้วว่าเล่นโดยไม่มีอีริกเซนต้องเล่นแบบไหน ใช้ใครเป็นตัวเคลื่อนเกม ใช้รูปแบบการเล่นแบบไหน บอลต้องฝากที่ใคร เดนมาร์กน่ากลัวมากนะครับ คู่นี้แดนกลางสำคัญครับ แดนกลางอย่างดัมกาส แล้วก็ดอเบิร์ก ดอเบิร์กถึงไม่เป็นตัวรุกก็ตามแต่ว่าเขามักจะถอนตัวเองมาเล่นเป็นตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวรุกซะมากกว่า ไม่ได้ค้ำหน้าแบบจ๋าๆร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งของเช็คเองก็มีซูเชกกับโฮเลสที่ถือว่าเป็นกลางที่ทำงานหนักมากๆวิ่งสู้ฟัดปะทะดี คู่นี้แดนกลางใครคุมเกมอยู่โอกาสชนะมีสูงครับ คู่นี้จะเบียดกันสนุกรูปเกมจะเป็นการเปิดเข้าใส่กันครับอย่างที่ผมบอกคือไม่มีใครคิดว่าใครอ่อนกว่าใครเช็คก็คิดว่าพวกเขาดีพอที่จะผ่านเข้ารอบและดีกว่าเดนมาร์กเดนมาร์กก็คิดว่าพวกเขานั้นดีพอและดีกว่าเช็คเพราะฉะนั้นเปิดเกมรุกเข้าใส่กันอย่างแน่นอนอยู่ที่ว่าใครจะหมัดหนักกว่ากัน แล้วผมมองอย่างไรผมมองว่าเมื่อเปิดแลกเข้าหากันวัดกันหมัดต่อหมัด หมัดของเช็คจะหนักกว่า เช็คอาจจะมีโอกาสยิงไม่เยอะแต่หมัดของเช็คมันจะเข้าเป้าและหนักหน่วงกว่า และเช็คจะเบียดเอาชนะไปได้ผมมองแบบนี้ครับผมมองว่าคู่นี้สนุกสูสีมีสกอร์ทั้งสองฝ่ายแต่น่าจะเป็นทางฝั่งของเช็คที่จะผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้ คิดเห็นอย่างไรฝาก comment ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยใน Euro Focus ทุกๆ อี พี ที่ผ่านมารวมถึง อี พี นี้ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ติดตามกันต่อๆไปด้วยนะครับ อี พี นี้ลาไปแล้วนะครับดูฟุตบอลให้สนุกแล้วกลับมาเจอกับ Euro Focus ได้ใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ